มนุษย์เงินเดือนไทยงานก็หนักภาษีจ่ายแรงแล้วยังพบว่ากว่า 80% ล้วนเป็นหนี้สูงสุดถึง 740,000 บาท เงินเดือนไม่มากโปะก็ต้องจ่ายขั้นต่ำกลายเป็นวงจรการเงินที่ใช้เงินได้แบบเดือนชนเดือน นี่แหละถึงเรียกว่าเดอะแบกตัวจริง นี่เป็นผลสำรวจของ TTB Analytics จนถึงกลางปีที่ผ่านมาพบว่า 40% ของประชากรไทยหรือ 25 ล้านคนล้วนแล้วแต่มีหนี้ในระบบหนี้สินนั้นเฉลี่ยสูงกว่า 540,000 บาท และสูงสุดถึง 740,000 บาท ช่วงวัยที่มีหนี้มากที่สุดคือวัยสร้างตัวสร้างครอบครัวอายุ 35-60 ปี หรือก็คือมนุษย์เงินเดือนนั่นเอง แล้วหากประเมินว่าไทยมีมนุษย์เงินเดือน 12.5 ล้านคนที่จ่ายภาษีให้ประเทศนี้ เฉลี่ย 270,000 บาทต่อปี สถิติที่น่าตกใจคือ 82% ของมนุษย์เงินเดือนไทยล้วนจมกองหนี้ หากจำแนกว่าเป็นหนี้อะไรบ้าง มนุษย์เงินเดือนไทย 53% เป็นหนี้ส่วนบุคคลและบัตรเครดิตมากที่สุด ตามมาด้วยหนี้รถยนต์ 17% และหนี้บ้าน 15% มนุษย์เงินเดือนไทยยังเป็นหนี้สะสม หากไม่ผิดนัดชำระหนี้ก็ทำได้เพียงจ่ายขั้นต่ำผ่อนยาวๆทำให้มนุษย์เงินเดือน 65% มีรายรับมาก็จ่ายออกไป และจ่ายได้เพียงแค่ขั้นต่ำ ในจำนวนนี้ 32% ยังถึงขั้นเรียกได้ว่าใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือนเลยทีเดียว แม้จะมีรายได้สูงถึงเดือนละ 100,000 บาทก็ตาม วงจรการเงินที่ไม่ยั่งยืนนี้ยังส่งผลทำให้พวกเขาอยู่ในสภาวะเสี่ยง เพราะเงินออมไม่มี วางแผนการเงินได้ลำบาก หากตกงานไปเงินสำรองฉุกเฉินก็มีไม่เพียงพอแบกรับค่าใช้จ่าย ที่ตามคำแนะนำคือควรมีเงินสำรองฉุกเฉินไม่ต่ำกว่า 6 เดือนของค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน ท้ายสุดเรื่องเกษียณหลังทำงานหนักก็แทบไม่มีเวลาและการเงินที่ดีพอจะคิดได้ โดยพบว่าคน Gen X และ Baby Boomer ราว 57% ยังไม่เคยวางแผนเพื่อการเกษียณเลย